จะตามหาทำไมในเมื่อเทพพระอาทิตย์นั้นเนี่ยก็อยู่ใกล้ตัวขนาดนี้แล้วนะครับ อันนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นตัวเต็มของมังงะวันพีซในตอนที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ด นั่นเองนะครับผมซึ่งจริงๆมันควรทำมาตั้งนานแล้วแหละเราติดธุระอยู่นั่นเองนะครับ ตรงนี้เนี่ยขออภัยด้วยนะครับผมก็ถ้าพร้อมแล้วเนี่ยเดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่านะครับแล้วก็ถ้าใครสนใจอยากหาอ่านนะก็แอปมังงะพัดนะครับเขาก็มีให้อ่านแบบถูกลิขสิทธิ์แล้วก็มีแปลไทยด้วยนะครับผมก็ไปหาอ่านได้ที่นั่นลิงก์อยู่ใต้คลิปวิดีโอเลยนะครับถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวลุยกันเลยดีกว่า ซึ่งเปิดมาในหน้าแรกนะครับก็ต้องบอกว่าทางด้านตอนนี้เนี่ยมันจะมีชื่อตอนว่าตามหานายมาโดยตลอดซึ่งจะเป็นตอนที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ด อย่างที่เราบอกไปนะครับรูปปกก็เป็นลอแล้วก็เปโปลอเนี่ยนอนอยู่นั่นเองนะครับมีเสือเขี้ยวดาบเป็นแบบเหมือนโซฟาให้พักพิงนั่นเองนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะตัดมาที่สถานการณ์นะครับผมในปัจจุบันก็คือตัวของคุณลุงดอลลี่แล้วก็โบกี้นะครับผมที่เป็นกัปตันเรือนะครับของกลุ่มโจรสลัดนักรบคนยักษ์เนี่ยก็ได้พาพวกพ้องมานะครับซึ่งนั่นก็จะมีทั้งโออิโมะนะครับแล้วก็คาชิอิหรือว่าคาชิก็ได้นะครับผมแต่ในมังงะพันเนี่ยเขาจะเรียกว่ากาชีนั่นเองซึ่งแน่นอนว่าทางด้านตัวของดอลลี่เนี่ยได้พูดขึ้นมาว่านำพวกนักรบเนี่ยแยกไปทางฝั่งซ้ายและขวาและทำลายเรือรบซะให้หมดเลยระวังอย่าให้โดนลูกปืนใหญ่ละซึ่งหลังจากนั้นนะครับก็จะตัดมาที่โออิโมะแล้วก็กาซีนะครับที่เขาเนี่ยได้พูดขึ้นมาว่าโอเคครับรับทราบครับกัปตันไปกันเลยพวกแกหลังจากนั้นนะครับเขาก็พาพวกนักรบคนยักษ์เนี่ยบุกนะครับผมลงจากเรือแล้วก็ไล่ทำลายนั่นเองนะครับซึ่งณตรงนี้เนี่ยก็มีการพูดของพวกทหารเรือนะครับว่าพวกมันไปอยู่ไหนกันมาเนี่ยกลุ่มโจรสลัดนักรบคนยักษ์ในตำนานคืนชีพมาเฉยเลยวุ้ยและหลังจากนั้นนะครับก็ดูเหมือนจะพูดต่อว่าที่ตรงหัวขบวนเนี่ยพบยักษ์แดงโบกี้กับยักษ์น้ำเงินดอรี่แถมยังมีนักรบจากยุคเก่าเนี่ยอีกเพียบเลยทำไมพวกมันเนี่ยต้องมาที่เกาะแห่งนี้เอาตอนนี้ด้วยเนี่ยไม่เข้าใจเลยซึ่งหลังจากที่พวกทหารเรือนะครับมันส่งข่าวกันให้กันแบบนี้ใช่ไหมพวกนักรบคนยักษ์เนี่ยก็เริ่มทำลายเรือไปเรื่อยๆนะครับทีละลำทีละลำจนมันส่งข่าวอีกทีนึงคือกลุ่มโจรสลัดนักรบคนยักษ์เนี่ยได้ขึ้นฝั่งแล้วยิงพวกนักรบคนยักษ์เนี่ยให้ร่วงเลยนะครับและหลังจากนั้นก็จะตัดมาที่อุซอปที่เขาส่องกล้องทางไกลนะครับแล้วก็จะได้เห็นทางด้านตัวของดอลลี่แล้วก็โบกี้ซึ่งอุซอปเนี่ยได้พูดขึ้นมาว่าเฮ้ยท่านอาจารย์ทำไมท่านอาจารย์เนี่ยมาอยู่ที่นี่ได้ล่ะอาจารย์โบกี้แล้วก็อาจารย์ดอลลี่ซะด้วยซึ่งตัวของนามิเนี่ยก็เลยบอกว่าโออิโมแล้วก็กาซีเนี่ยก็มาด้วยเช่นเดียวกันหรือว่าพวกเขาทั้งสองคนเนี่ยจะช่วยพากลับมาจากลิสเทิลการ์เด้นกันนะซึ่งตัวของชอปเปอร์เนี่ยเขาได้พูดขึ้นมาว่าโออิโมกาซีงั้นเหรอซึ่งหลังจากนั้นนะครับอูซอปเนี่ยมันได้ร้องไห้ใช่ไหมว่านั่นสินะไอฉันเนี่ยก็กำลังคิดอยู่เลยว่าต่อให้ไปถึงเอลบาฟแล้วเนี่ยก็คงอาจจะไม่ได้เจอพวกอาจารย์ก็ได้เพราะอูซอฟเนี่ยอาจจะคิดว่าพวกมันเนี่ยอาจจะยังคงสู้อยู่ที่ลิสเทิลการ์เด้นนั่นเองหลังจากนั้นเนี่ยก็ดูเหมือนจะมีการอธิบายว่าเกร็ดเล็กน้อยเกี่ยวกับกลุ่มโจรสลัดคนยักษ์ในอดีตเมื่อนานมาแล้วนะครับเคยมีกลุ่มโจรสลัดนักรบคนยักษ์นะครับผมนำโดยสองกัปตันนั่นเองนั่นก็คือดอลลี่แล้วก็โบกี้นั่นเองที่อาละวาดสร้างความเสียหายเนี่ยแล้วก็ความหวาดกลัวไปทั่วโลกเลย แล้วก็กัปตันทั้งสองเนี่ยก็เกิดการทะเลาะวิวาทกันครั้งใหญ่จนกลุ่มโจรสลัดนักรบคนยักษ์เนี่ยแตกสลายไปนะครับจากนั้นนะครับพวกลูฟี่ในระหว่างการเดินทางเนี่ยก็ได้ไปเจอนะครับผมกับการทะเลาะวิวาทของทางด้านคุณลุงดอลลี่แล้วก็โบกี้นะครับตลอดระยะเวลาหนึ่งร้อยปีนะครับผมนั้นโดยบังเอิญนั่นเองส่วนโออิโมะแล้วก็กาซีเนี่ยคือลูกน้องที่ล่องเรือนะครับผมมาเพื่อที่จะติดตามการอาละวาดนะครับหรือว่าการวิวาทของทั้งสองนะครับผมก็ได้พบกับพวกลูฟี่ที่เกาะอีกแห่งนะครับแล้วก็กลายเป็นเพื่อนกันนั่นเองนะครับอันนี้เนี่ยคือเขาเขียนระบุไว้แบบนี้นะต่อมานะครับทางด้านตัวของเอดิสันนะครับเขาก็เลยได้พูดว่าพวกนั้นเนี่ยกำลังโจมตีใส่กองทัพเรืออย่างเห็นได้ชัดเลยไม่นึกเลยนะเนี่ยว่าจะเป็นคนรู้จักของพวกนายเนี่ยกลุ่มหมวกฟางซึ่งต่อมาก็ได้มีคนพูดขึ้นมาแหละว่าคงได้ยินข่าวเรื่องเกาะนี้เนี่ยเลยยกพลมาสินะซึ่งน่าจะเป็นอูซอฟนะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็มีคนถามขึ้นมาแหละว่าเออแล้วจะไปได้ยินข่าวมาจากไหนนะครับก็ดูเหมือนว่าจะมีการตอบโต้กันโดยการพูดขึ้นมาว่าการบุกครั้งนี้เนี่ยเกี่ยวพันกับรัฐบาลโลกโดยตรงนะแค่คืนเดียวเนี่ยก็คงกลายเป็นข่าวใหญ่แล้วถึงจะเขียนให้พวกรัฐบาลโลกดูดีฝ่ายเดียวก็เหอะนะอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งน่าจะเป็นนามิพูดนะครับแล้วก็มีเสียงเนี่ยโผล่ขึ้นมาอีกว่ากลายเป็นคดีใหญ่ขนาดนั้นเลยงั้นเหรอแต่ก็ไม่แปลกหรอกนะซึ่งต่อมานะครับก็จะตัดมาที่อุซอปเลยที่เขาบอกว่าสรุปพวกนั้นเนี่ยก็ไม่ได้มาทำสงครามใช่ไหมแต่มาช่วยให้พวกเราเนี่ยหนีไปจากที่นี่ได้ต่างหากล่ะรีบเตรียมตัวออกเรือกันเถอะซึ่งหลังจากที่อุซอปพูดแบบนี้นะครับเรือมันก็ยังคงไหลอยู่ใช่ไหมบุ๊กเองเนี่ยติดต่อไปหานามินะครับบอกว่าเฮ้ยคุณนามินี่ผมเองนะบุ๊กและหลังจากนั้นนะครับผมดูเหมือนว่าตัวของนามิเนี่ยก็สวนกันมาแหละว่าบุ๊กตอนนี้อยู่ไหนแล้วอยู่แถวไหนอะไรแบบนี้นะครับซึ่งแน่นอนว่าตัวของบุ๊กเนี่ยบอกว่าอีกแค่นิดเดียวเองอีกเดี๋ยวเนี่ยก็น่าจะพุ่งลงที่จุดนัดพบได้แล้วนะครับซึ่งแน่นอนว่าตัวของลิลิทที่อยู่กับบุ๊กเนี่ยก็เลยบอกว่าหาทางหยุดหน่อยสิมันหยุดไม่ได้เลยนะซึ่งตัวลิลิทเนี่ยก็ยังคงพูดต่อว่าถ้ามันร่วงลงจากเกาะนี้แล้วก็เราเนี่ยจะไปชนเข้ากับ barrier แล้วก็ระเบิดบุ้มเลยนะจะบอกให้ซึ่งหลังจากนั้นนะครับดูเหมือนว่าตัวของลิลิทเนี่ยก็จะพูดกับนามินะครับว่าเฮ้ยคาโลคาโลนี่ฉันเองนะลิลิทช่วยฟังหน่อยเถอะเจ้าโครงกระดูกนี่เนี่ยมันไม่คิดหน้าคิดหลังเอาซะเลยนะซึ่งหลังจากนี้นะครับก็จะตัดมาที่จินเบย์นะครับที่ดูเหมือนว่าเขาเนี่ยพยายามที่จะแยกโซโลกับทางด้านตัวของล็อบรุจิใช่ไหมเขาเนี่ยได้พูดขึ้นมาว่าเอะอะกันใหญ่เลยนะอย่างน้อยเนี่ยก็ต้องเตรียมพร้อมขนาดออกเรือได้ทุกเมื่อไว้ก่อนแหละไม่ใช่เวลามามัวต่อสู้แล้วนะโซโลซึ่งจินเบย์กำลังเดินทางไปนะครับและดูเหมือนว่าโซโลกับทางด้านล็อบรุจิเนี่ยกำลังใส่นัวกันมันเลยนะครับโดยที่โซโลเนี่ยได้พูดขึ้นมาว่าเฮ้ยแกนี่ทนทายาทชะมัดเลยนี่หว่าล็อบรุจิไม่เห็นเหรอว่าคนเขารีบกันอยู่นะซึ่งล็อบรุจิเนี่ยมันก็เลยสวนกันมาว่านั่นเนี่ยมันบทพูดของคนที่ชนะแล้วในตอนสุดท้ายต่างหากล่ะโลโลโนอาซึ่งต่อมานะครับดูเหมือนว่าล็อบรุจิมันจะพูดต่อว่ามิหนำซ้ำตอนนี้เนี่ยแกเนี่ยกลายเป็นตัวปัญหาที่ทำให้พวกพ้องเนี่ยต้องรอแกอยู่คนเดียวนะฉันพูดถูกไหมซึ่งพวกแกเนี่ยมันเป็นกลุ่มโจรสลัดโง่เง่าที่ตัดสินใจทิ้งพวกพ้องไม่ได้แม้แต่คนเดียวซะด้วยสิดังนั้นตราบใดที่แกยังคงมีชีวิตอยู่พวกของแกเนี่ยก็จะเคลื่อนไหวไปไหนไม่ได้เลยโซโลเนี่ยเดือดแล้วก็ได้พูดขึ้นมาว่าแกนี่พูดจาเหมือนแกมีปัญหาการคุมเวลาการต่อสู้ได้เลยนะล็อบรุจิซึ่งหลังจากที่โซโลพูดแบบนี้นะครับก็จะตัดฉากมาที่แปซิฟิต้าใช่ไหมที่ ทำความเสียหายให้กับเรือรบนะครับโดยที่มีการรายงานแล้วว่าความเสียหายของกองเรือเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับก็มีคนรายงานว่าเออเรือขนาดเล็กแล้วก็ขนาดกลางประมาณสามสิบลำเนี่ยโดนโจมตีจมไปแล้วนะครับความเสียหายเนี่ยลุกลามอย่างต่อเนื่องเลยนะครับแล้วก็มีพลเรือโทคนนึงเนี่ยเขาได้พูดขึ้นมาว่าให้เรือขนาดกลางและขนาดเล็กเนี่ยถอยออกมาก่อนเลยแล้วก็ส่งขนาดใหญ่เข้าไปแนวหน้าแทนนะครับไม่งั้นเนี่ยจบเห่แน่นอนนะครับผมซึ่งแน่นอนว่าพลโทคนนั้นเนี่ยก็คือก็คือพลโทเลดคิงนะครับผมซึ่งแน่นอนว่ามันก็เลยได้พูดขึ้นมาต่อว่าอะไรมันจะอนาถปานี้นะครับทำไมเราต้องมาโจมตีใส่อาวุธของกองทัพตัวเองด้วยวะเนี่ยซึ่งหลังจากที่ตัวของเลดคิงเนี่ยมันได้พูดอย่างนี้นะครับดูเหมือนว่าไอเรือรบเนี่ยโจมตีใส่แปซิฟิต้าไปตัวหนึ่งนะครับเรียกได้ว่าเสียหายเลยทีเดียวหลังจากนั้นนะครับดูเหมือนว่าจะตัดภาพมาที่ลูฟี่ลูฟี่เนี่ยได้พูดขึ้นมาว่าเอ๊ะนั่นบอนนี่นี่หว่าเธอเนี่ยจะร้องไห้ทำไมกันน่ะบอนนี่ซึ่งบอนนี่เองเนี่ยเขาก็เลยได้สวนมาว่าก็ต้องร้องสิเจ้าบ้าฉันตามหานายเนี่ยมาโดยตลอดเลยนะนิกะซึ่งหลังจากนั้นนะครับผมดูเหมือนว่าลูฟี่เนี่ยก็จะพูดขึ้นมาว่าฉันก็อยู่ใกล้ๆเธอมาโดยตลอดไม่ใช่งั้นหรอบอนนี่บอนนี่เนี่ยเขาก็เลยได้พูดขึ้นมาว่าเอออยู่อ่ะมันจริงอยู่แต่ฉันไม่รู้ว่านายเนี่ยเป็นนิกะยังไงล่ะไอ้บ้าเอ้ยซึ่งตัวของลูฟี่ก็เลยบอกว่าไอ้นิกะเนี่ยมันคืออะไรกินได้หรือเปล่าจะว่าไปนะฉันเนี่ยเห็นหมัดปวกเปียกของเธอแล้วมันหงุดหงิดใจอ่ะเมื่อกี้เนี่ยซึ่งตัวของบอนนี่เนี่ยเขาก็เลยได้สวนมาว่าฉันเนี่ยก็อยากจะปล่อยหมัดพลังยางยืดให้ได้เหมือนนายเหมือนกันนั่นแหละเพราะงั้นเนี่ยช่วยทำให้ดูหน่อยสิลูฟี่ซัดไอ้เจ้านั่นเนี่ยให้กระเด็นแทนส่วนของเวกาพังด้วยแล้วก็ช่วยให้พวกเราเนี่ยหนีออกไปจากเกาะนี้ทีซึ่งดูเหมือนว่าตัวของผู้เฒ่าแซคเทิลเองเนี่ยก็จะแบบว่านิ่งๆนะครับแล้วก็พูดขึ้นมาว่าเจ้าพวกหนอนแมลงโง่เง่าเอ้ยไม่รู้หรือไงว่ามีเหตุผลที่พวกเจ้าเนี่ยสมควรตายอยู่ซึ่งลูฟี่เองพอเห็นเวกาพังบาดเจ็บเนี่ยก็ตกใจค่อนข้างที่จะมากนะครับและเขาเนี่ยก็เลยได้พูดขึ้นมาว่าเหตุผลบ้าบอคอแตกอะไรกันล่ะได้สิบวันนี้อยากเห็นเดี๋ยวฉันเนี่ยจัดให้เลยไม่เคยขัดจัดให้ตลอดอยู่แล้วแล้วก็จากนี้ไปแล้วก็นะเวลาจะชกนะต้องปล่อยหมัดยางยืดแบบนี้กล้ามากนะที่มาทำกับเพื่อนของฉันนะตะแกและหลังจากนั้นนะครับดูเหมือนว่าตัวของลูฟี่เองเนี่ยก็จะโดนโจมตีด้วยสายตาใช่ไหมก็มีบาดเจ็บนิดหน่อยแต่ไม่ได้เป็นอะไรนะครับแล้วเขาก็ใช้หมัดยางยืดนะครับผมดอนกันลิงนั่นเองนะครับหรือว่าหมัดปืนกลขาวนะครับซึ่งแน่นอนว่ามันก็ซัดเข้าไปที่หน้าตัวของผู้เฒ่าแซคเทิลจนแบบว่ายับเยินเนี่ยบอกงี้ดีกว่านะครับจนกระเด็นไปเลยนะครับพอกระเด็นไปเสร็จปุ๊บดูเหมือนว่าทางด้านแฟรงกี้บอนนี่แอตลาสอะไรเงี้ยก็จะอยู่กับเวกาพังนะครับแล้วแฟรงกี้ก็เลยบอกว่าเราเนี่ยต้องหนีกันแล้วนะบอนนี่ไปกันเถอะซึ่งดูเหมือนว่าทางด้านตัวของแอตลาสเนี่ยก็จะบอกว่าใช้ hover ซะมันจะช่วยให้เราเนี่ยบินได้แบบเตี้ยๆภายในเกาะนี้นะซึ่งตัวของเวกาพังก็เลยได้พูดมาแบบว่าเจ็บแบบว่าเออไปกันเถอะนะพวกเจ้าทุกคนเจ้าล่วงหน้าไปกันก่อนได้เลยนะบอนนี่จากความรู้ทางการแพทย์ของฉันเนี่ยถ้าฝืนไปมากกว่านี้หรือขยับตัวตอนนี้แล้วก็ฉันตายแน่ซึ่งหลังจากนั้นดูเหมือนว่าคิซารุเนี่ยโผล่มาและจะใช้ลำแสงยิงนะครับผมและเขาเนี่ยเลยพูดขึ้นมาว่าไม่ขยับก็ตายเหมือนกันนั่นแหละเวกาพังยอมถอดใจซะเถอะนะซึ่งตัวของคิซารุมันก็ยิงลำแสงมาซันจิก็ใช้ลูกเตะของเขาเนี่ยเตะแสงกระจายเลยนะครับผมซึ่งแฟรงกี้เนี่ยตกใจคิซารุเองก็ตกใจ นะครับแฟรงกี้บอกว่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมทำงั้นได้เนี่ยนั่นมันเลเซอร์นะเว้ยซันจิซึ่งซันจิเขาก็เลยบอกว่าเพราะความรักเนี่ยมันทรงพลังกว่าแสงไงล่ะแฟรงกี้ซึ่งตัวของคิสรุเลยบอกว่าขาดำถ้าแกแถแบบนี้แล้วก็ฉีกตำราฟิสิกส์ทิ้งไปเลยเถอะมันก็ไม่มีความหมายอะไรอีกแล้วหลังจากนั้นนะครับก็ดูเหมือนว่าพวกเขาจะเคลื่อนตัวไปนะครับโดยที่ทางด้านตัวของแอตลาสเนี่ยบอกว่าไปกันโลดนะครับผมซึ่งแน่นอนว่าจุดหมายเนี่ยคือชายฝั่งทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะครับผมซึ่งตัวของคิสรุเองเนี่ยเขาก็เลยได้จับหัวแล้วก็คิดขึ้นมาว่าหน้าที่การงานของฉันป่นปี้หมดเพราะพวกแกเลยนะซึ่งหลังจากนี้นะครับเขาก็เลยได้พูดต่อว่าแต่อย่างน้อยเนี่ยก็ต้องเอาหัวพวกนายเนี่ยกลับไปให้ได้นั่นแหละลูฟี่หมวกฟางซันจิขาดำซึ่งต่อมานะครับดูเหมือนว่าซันจิเนี่ยก็จะพูดขึ้นมาว่าลำบากนักก็ไปเขียนจดหมายขอโทษหัวหน้าแกซะไปคิสรุซึ่งต่อมานะครับเราจะเห็นว่าผู้เฒ่าแซกเทิร์นเองเนี่ยเขาก็พยายามที่จะยกสิ่งปลูกสร้างที่มันล้มทับเข้ามาเนี่ยออกใช่ไหมก็ได้เห็นคนคนหนึ่งเนี่ยปรากฏตัวขึ้นมาก็มีคนพูดขึ้นมาว่าอ้าวอ้าวมีห้าผู้เฒ่าเนี่ยเข้ามาร่วมด้วยนะไม่เคยเห็นมาก่อนเลยซึ่งคนคนนั้นก็คือคาทาลีนาเดวอนแล้วก็ไอทางด้านแวนออเกอร์นั่นเองนะครับคาทาลีนาเนี่ยมันได้พูดขึ้นมาว่ามีพลังพิเศษแบบไหนกันนะห้าผู้เฒ่าห้าผู้เฒ่าลงมายันโลกเบื้องล่างเนี่ยฉันเนี่ยไม่เคยเห็นมาก่อนเลยแล้วก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจะลงมาด้วยตัวเองแบบนี้ไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยนะตั้งแต่เกิดมาซึ่งหลังจากนั้นนะครับเขาก็เอามือไปแตะที่ขาของผู้เฒ่าแซกเทิลนะครับแล้วเขาก็เลยได้บอกว่าแต่แบบนี้เนี่ยมันก็สบายขึ้นเยอะเลยล่ะสำหรับเราอะนะเอาละภารกิจสำเร็จแล้วไปกันเถอะแวนออเกอร์หรือแวนออก้าก็ได้นะซึ่งดูเหมือนว่าห้าผู้เฒ่าเนี่ยเขาก็จะพูดขึ้นมาเหมือนกันนะครับหลังจากที่ตัวของเดวอนเนี่ยได้พูดแบบนี้นะครับเขาบอกว่าพวกแกมาทำอะไรกันที่นี่นะครับคาทาลีนาเดวอนไม่น่าเชื่อเลยนะว่านักโทษกักกันจากเลเวลหกเนี่ยอย่างพวกแกเนี่ยจะยอมลดตัวไปรับใช้คนอื่นซึ่งตัวของเดวอนเนี่ยเขาก็เลยได้บอกว่ามันช่วยไม่ได้หรอกนะห้าผู้เฒ่าเพราะว่าทีสนั้นเนี่ยมันพิเศษกว่าใครอื่นยังไงล่ะซึ่งตัวของห้าผู้เฒ่าเนี่ยเขาก็เลยบอกว่าสายเลือดของมันด้วยสินะไอ้เจ้าทีสนั่นนะซึ่งหลังจากนั้นนะครับเดวอนก็บอกว่าอ้าวรู้แล้วนี่จะมาถามทำไมล่ะซึ่งหลังจากที่ตัวของเดวอนพูดแบบนี้ใช่ไหมพระผู้เฒ่ามันก็เลยได้บอกต่อว่าเอาแต่เคลื่อนหมายลับๆล่อๆแบบนี้เนี่ยเป้าหมายที่แท้จริงของพวกแกเนี่ยมันคืออะไรกันนะไอ้เจ้ากลุ่มโจรสลัดหนวดดำซึ่งตัวของไอแวนออเกอร์เนี่ยมันก็เลยได้บอกว่าโลกยังไงล่ะเจ้าโง่เอ้ยซึ่งหลังจากที่ตัวของแวนออเกอร์มันพูดอย่างนี้ใช่ไหมห้าผู้เฒ่าเนี่ยโจมตีใส่มันทันทีเลยนะครับแต่มันเนี่ยก็พาตัวของเดวอนเนี่ยวาร์ปหนีไปได้แล้วนะครับแล้วมันก็บอกว่ากลับกันเถอะเดวอนยังอยู่ในเกาะนี้อยู่เลยนี่นะวาร์ปให้ไกลๆหน่อยกว่านี้ไม่ได้งั้นเหรอออเกอร์ซึ่งต่อมานะครับออเกอร์มันก็ได้บอกว่ายังอยู่ระหว่างการฝึกฝนน่ะได้แค่นี้เนี่ยมันก็ดีแล้วซึ่งไอตัวของคาริบูเนี่ยมันโผล่ออกมานะครับแล้วมันบอกว่ารอก่อนรอก่อนเถอะครับไม่นึกเลยว่าจะมีวาสนาได้พบกันในที่แบบนี้เจ้าเหนือเสียงแวนออเกอร์นักล่าจันเซียวคาทาลีนาเดวอนผมเนี่ยชื่อคาริบูนะครับเป็นโจรสลัดผมเนี่ยตามหาพวกคุณเนี่ยมาโดยตลอดเลยผมน่าหลงไหลในตัวของท่านผู้นั้นถึงได้ออกทะเลมา ความฝันของผมเนี่ยคือการได้เป็นลูกน้องของท่านผู้นั้นหนวดดำทิสยังไงล่ะขอร้องนะจากใจเลยนะพาไปด้วยเถอะครับได้โปรดพาผมไปพบท่านผู้นั้นสักครั้งเถอะแล้วมันก็ร้องไห้นะครับแล้วก็ขอร้องให้พวกไอแวนออเกอร์เนี่ยพามันไปนะครับรวมถึงคาทาลิน่าเดวอนด้วยนะครับผมซึ่งณตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวต้องรอดูนะครับว่ามันจะพาไปหรือเปล่านะครับสำหรับทางด้านตัวของแวนออเกอร์นะครับผมซึ่งถ้าพาไปเนี่ยจะเป็นภาระมากเลยนะเพราะตัวมันเองเนี่ยยังใช้พลังได้ไม่ค่อยคล่องเลยนะครับเดี๋ยวตรงนี้ต้องว่ากันก็สำหรับตัวเต็มวันพีซเนี่ยมีประมาณเท่านี้เลยนะครับถ้าใครชอบเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยและมีตรงไหนตกหล่นหรือว่าพูดผิดยังไงขออภัยด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนไปเว้ย